ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะมาติดตามกันที่ข่าวนี้ค่ะเทศบาลนครอุดรธานีจัดอบรมเรื่องความปลอดภัยในการทำงานให้แก่บุคลากรที่เฮ็ดงานในเทศบาลเพื่อพัฒนาเรื่องความปลอดภัยในการทำงานและมีประสิทธิภาพหลายยิ่งขึ้น นายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีเป็นประธานเปิดการอบรมความปลอดภัยในการทำงานโดยมีผู้ปฏิบัติงานจากสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมสำนักงานช่างจำนวน ห้าร้อยยี่สิบห้า คนเข้ารับการอบรมเทศบาลนครอุดรธานีมีหน้าที่ในการจัดระบบบริการสาธารณสุขเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นมีภารกิจในการบริการสาธารณะอาทิการให้บริการไฟฟ้าการรักษาความสะอาดการจัดเก็บขยะและสิ่งปฏิกูลการบำรุงรักษาร่องระบายน้ำในที่สาธารณะผู้ปฏิบัติงานเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประชาชนในการทำงานประจำวันส่งผลกระทบต่อสุขภาพผู้ปฏิบัติงานอยู่ตลอดเวลาสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจึงได้จัดโครงการอบรมนี้ขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาความรู้เรื่องการปฏิบัติงานที่ถูกต้องและปลอดภัยต่อบุคลากรผู้ปฏิบัติงานเพื่อป้องกันการบาดเจ็บการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานรวมทั้งส่งเสริมสุขภาพอนามัยของผู้ปฏิบัติงานให้มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคม แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน